อยู่ดีๆไม่ใช่ระวังพิธานที่การเกิดจากการประกวดมาผ่านนั้นเจอส้มหลุดงานสถานการณ์ที่มันทำคุณสอนไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องรอต้องทรมาน
เธอทำให้ฉันจนติดและเธอบีบใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบีบใจฉันไปบีบใจฉันมาบีบกันซะเพลินเธอบีบแรงเหลือเกินบีบกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา
เธอบิดมันเข้าไปกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดกันสงอหยุดพอแล้วพอข้อความในใจ
ฟังจนฉันลืมปวดจนฉันเบลอพอทีเถอะนะครับ เธอยังไม่เจออะไรเธอฉันเพลียใจมันจะแห้งครับ
โอ้ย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 จะทำมาหมดมันผิด
ฉันมาบทมันผิดไม่ว่าชีวิตมันดีๆเธอทิ้งซะเธอจู่โจมเข้ามาทำให้ฉันเป็นบ้าสอดใจเข้ามากับไวรัส
แต่เธอก็เริ่มแปรเปลี่ยนเข้ามาในใจฉัน
เธอทำให้ฉันติดและเธอบีบใจของฉันจนจะทนไม่ไหว
ประสาทปิด
เธอบีบใจฉันไปบีบใจฉันมาบีบกันซะเพลินเธอบีบแรงเหลือเกินบีบกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบีบมันเข้าไปกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง
เธอบิดกันสงอหยุดพอแล้วพอข้อความในใจ
เธอบีบใจฉันไป
บิดใจฉันมาบิดกันสะพานเธอบิดแรงจะเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง
เธอบิดมันสักหน่อยหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ สวัสดีครับผม เป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหม
สบายดี
สบายดี จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงบิดครับผม และเพลงต่อไป ขอโทษนะครับทุกคน นางฟ้ามา ขอบคุณมากนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ